อันยองสวัสดีค่ะ และแล้วลูกสาวก็จบป .6 นะคะ วันนี้แม่ก็เลยซื้อดอกไม้มานะคะ เป็นดอกไม้ที่สามารถใส่เงินเข้าไปได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าเงินออมม่าก็มีไม่เยอะนะทุกคน ก็จะให้ประมาณ 50,000 วอนนะคะ หรือว่าพันนิดๆนะคะ ถ้าเป็นเงินบ้านเราเนาะ ก็สามารถเอาไปซื้อขนม ซื้ออะไรที่อยากจะซื้อได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปกินของอร่อยกับเพื่อนๆได้นะ นี่นะคะเราก็ต้องถอดดอกไม้ออกมาแบบนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ จริงๆ หน้าโรงเรียนเขาก็มีขายดอกไม้นะคะ วันรับปริญญาอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าแม่ไม่ใช้ดอกไม้สด เพราะว่ามันเวลามันเหี่ยวมันอะไรก็เสียดายนะคะ ก็เลยซื้อเป็นดอกแบบสบู่แบบนี้นะคะ มันกลิ่นหอมด้วย เอาไว้ในห้องก็คือหอม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ลูกจะได้ไว้เก็บเป็นที่ระลึกได้นานๆนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่แบงค์ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แค่พับนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ 5 ใบ ก็เรียงเข้าไปนะคะ ใส่ง่ายมากๆ แต่ว่าเวลาร่วงก็ต้องระวังด้วยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยจ้า ถึงวันงานเราก็เอาไปให้ลูกสาวสุดที่รักของเราได้เลยนะคะ วันนี้ก็คังจูนปิดเทอมก็เลยมาด้วยนะครับ ก็คือแบบงอแงจะถือดอกไม้อย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่าแม่กลัวเงินหล่นจ้า ก่อนจะเข้างานเขาก็จะมีแบบประกาศคุยอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีร้องเพลงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ
기다린 걸까 잊혀지는 시간 속에 어느새가 내 곁에 다가오는 그대 향기가 사라지지 않게 멀리 가지 않게 꼭 잡은 두 손을 다시 지금 이 순간
เด็กเกาหลีนี่มีความสามารถตั้งแต่ประถมเลยนะคะ ถ้าเป็นเรายังเล่นแบบว่าขายของโดดหนังยางอยู่เลย เสร็จจากร้องเพลงการแสดงก็รับใบประกาศนะคะ ยูนาก็ความฝันของนางก็คือเขียนนิยายการ์ตูนอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนคนนี้ลูกสาวคนที่สองนะคะ ก็รับใบประกาศเหมือนกัน หรือว่าเพื่อนสนิทของน้องยูนานั่นเองจ้า คังจุนก็คือรักนางเหมือนพี่แท้ๆเลยนะคะ เสร็จจากใบรับประกาศนะคะ ประถมที่ 6 ก็เอาดอกไม้มาให้นางนะคะ นางก็ยิ้มแบบยิ้มดีใจนะคะ ได้เงินไปกินขนม ได้เงินไปกินเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ได้มาก็ต้องเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเอามาเอาคืน <laughs> จริงๆกลัวมันหล่นนะคะ ก็เลยให้นางเก็บก่อนพอเก็บเงินเสร็จก็เอาดอกให้น้องเลยนะคะ คังจุนก็บอกเงินหายไปไหนเนี่ย ผมก็อยากได้เงินเหมือนกัน จบพิธีรับใบประกาศนะคะ ก็ถ่ายรูปตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับเพื่อนๆเก็บไว้ เพราะว่าปีหน้าอาจจะได้แยกย้ายนะคะ แต่ว่าเพื่อนสนิทยูนาก็คือเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ ทุกคนก็ตามกันไปเรียนก็เลยยังไม่ได้ย้ายบ้านนะคะ